พศนะครับ 2520 2522 และก็ 2524 นะครับ แต่ตัวที่มีมูลค่าแพงนะครับ คือพศ 2524 นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูตามหนังสือนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับ นี่ ปีแรกนะครับ คือปี 2520 นะครับ ตัวที่2นะครับ คือปี 2522 นะครับ ตัวที่มีมูลค่าแพงนะครับ คือปีพศ 2524 นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ คีโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ ปี 20 เนี่ยจำนวนการผลิตเนี่ยเยอะ แล้วก็ปี 22 อ่ะการจำนวนการผลิตเขาก็เยอะ แต่ปี 2524 ตัวเนี้ยจำนวนการผลิตเขาไม่ได้บอกไว้นะครับ ถึงหายากนะครับเพื่อนๆ นี่ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆนะครับ ลองไปรื้อไปค้นที่บ้านก่อนนะครับเผื่อเป็นผู้โชคดีนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ดูด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับพลิกด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ ปี 2524 นะครับ รับไปเลยนะครับที่ 500,000 บาทนะครับ ซื้อจริงไม่มโนนะครับ ยังไงนะครับ ผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ